สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตา มาดูดวงโชคลาภการเงินให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม 2556 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่า ดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีสิงห์ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม 2556 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะมีโชคลาภก้อนใหญ่หรือไม่ การเงินจะดีไหมนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆ หากพลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีสิงห์นะครับ ช่วงวันที่ 16 นะครับถึง 20 นะฮะ ในเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับ ก็ต้องบอกว่าการเงินของท่านนะครับในช่วงวันที่ 16 นะครับถึง 20 ถือว่าดีนะครับดีมากนะฮะ ท่านใดนะครับที่ ทำการค้าขายทำธุรกิจต่างๆนะครับ จะมีลูกค้าทั้งเก่าและใหม่ นะครับนำเงินทองมาให้ท่านนะครับ รวมไปถึงท่านใดนะครับที่คิดจะ ซื้อสมบัติใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถหรือบ้านท่านก็จะประสบความสำเร็จนะครับได้ตามแผนที่ท่านวางเอาไว้ ท่านใดนะครับที่จะขายนะไม่ว่าจะเป็นการขายที่ขายบ้านขายรถนะครับหรือว่าขายของสะสมต่างๆที่ท่านมี นะฮะ ท่านก็จะประสบความสำเร็จด้วย ท่านใดที่ ทำงานด้าน ที่เกี่ยวกับเรื่องของ ค้าของเก่านะฮะ ตรงนี้ก็จะดีมากนะครับ งานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องดื่มชงนะครับ เครื่องดื่มต่างๆ ท่านก็จะดีด้วย งานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของ การผสมสารต่างๆนะครับงานด้านเคมีนะครับงานด้านห้องแลบงานด้านวิทยาศาสตร์ ท่านก็จะประสบความสำเร็จได้เงินเยอะนะครับการทดลองอะไรใหม่ๆ จะประสบความสำเร็จ ท่านใดที่มีโปรเจกต์งานใหม่ๆงานที่ท่านอยากลองทำนะครับ ในช่วงวันที่ 16-31 นะครับ ถือว่าจะประสบผลดีประสบความสำเร็จให้ท่านรีบลงมือทำนะครับมาดูกันที่วันที่ 16 นะถึง 20 อีกทีนะครับ การเงินของท่านนะครับ จะได้มาจากคนที่เป็นผู้หญิงผิวขาวอวบส่งเสริมท่านในเรื่องการเงินนะครับโดยเฉพาะท่านที่มีเพื่อนมีญาติหรือว่ามีแฟนลักษณะนี้นะครับการเงินท่านจะดีจะได้จากเขานะครับการออกปากการเงินจากผู้ใหญ่ต่างๆจะประสบความสำเร็จด้วยนะครับ ท่านจะได้เงินแบบ ชิวๆหรือว่าได้เงินแบบที่ไม่คิดว่าจะได้ ตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นดวงโชคลาภลอยนะครับนะฮะก็ถือว่าท่านจะมีโชคลาภในช่วงวันที่ 16 ถึง 20 ได้โชคลาภก้อนใหญ่เพราะว่ามีไพ่การเงินนะครับขึ้นหลายตำแหน่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้นะครับ การพูดจาเรื่องเงินต่างๆจะได้ง่ายๆนะครับนะฮะได้แบบง่ายๆเลยนะฮะ สรุปว่าช่วงที่ 16 นะครับถึง 20 ท่านมีโชคลาภนะครับท่านที่เกิดในราศีสิงห์ มาดูกันที่ช่วงวันที่ 21 นะครับถึง 25 ท่านจะได้เงิน แบบฟลุกๆนะฮะได้เงินแบบง่ายๆทำอะไรก็ตามนะครับได้เงินดีหมดนะฮะท่านอย่าไปเครียด ท่านทำงานด้วยความสบายใจ และการเงินของท่านก็จะมาเอง นะครับ ในช่วงวันที่ 21 ถึง 25 ท่านใดที่นะครับเดินทางนะฮะท่านจะได้เงินจากการเดินทาง ท่านใดที่ทำงานด้านการบันเทิงนะครับด้านงานโซเชียลด้านงานที่เกี่ยวกับการบันเทิงต่างๆนะครับนะฮะไม่ว่าจะออกโซเชียลหรือไม่ออกงานด้านการร้องเพลงนะครับงานด้านการที่ต้องไปทำผู้คนเนี่ยมีความสุขนะครับ ก็จะได้เงินดี นะฮะ ช่วงวันที่ 21 ถึง 25 ถือว่า ก็ยังเป็นช่วงที่ได้เงินเยอะอยู่นะครับเป็นดวงโชคลาภที่ติดตามตัวท่านอยู่นะครับ มาดูกันที่ช่วงวันที่ 26 นะครับถึง 31 การเงินท่านก็ถือว่า มีโชคลาภอีกเช่นเดียวกันนะครับ โชคลาภนะครับ จะได้โชคลาภแบบ เหมือนมีคนจับมือท่าน เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จับมือท่านให้ได้โชคลาภนะครับ จริงๆแล้วนะครับช่วงของ วันที่ 16 ถึง 31 นะครับดวงการเงินโชคลาภของชาวราศีสิงห์เนี่ย ถือว่าดีมากนะครับนะทำอะไรก็ดีไปหมดนะฮะ ทุกสาขาอาชีพเลยนะครับบอกตามนี้เลยก็ได้นะฮะว่าไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรนะครับก็จะได้เงินดีนะฮะ ในช่วงวันที่ 26 นะครับถึง 31 เนี่ยนะฮะมาดูช่วงท้ายเดือนที่ โชคลาภลอยนะครับถือว่ามีโชคลาภจะมีโชคลาภก้อนใหญ่นะครับ ได้โชคลาภจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโชคลาภแบบความบังเอิญ นะฮะ ยังไงก็ตามนะครับเรื่องของโชคลาภในการเงินเนี่ยถือว่าดีแน่ของชาวราศีสิงห์นะครับช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม 2516 นะครับ แต่ท่านก็ต้องระวังเรื่องของการเสียทรัพย์ไว้ด้วยนะครับ เสียทรัพย์ในที่นี้นะครับก็จะมีในเรื่องของการซื้อของแล้วได้ของไม่ดี ได้ของไม่ตรงปกนะครับ ตรงนี้เหตุจะอาจจะเกิดขึ้นอาจจะมีเหตุเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 16 นะครับถึง 20 ได้นะครับ อาจจะมีญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทนะครับมาหยิบยืมเงินจากท่าน นะฮะ ท่านอาจจะต้องออกเงินอะไรให้ไปก่อนนะครับแล้วตามคืนได้ยาก นะฮะ ให้ระวังเรื่องของการเสียเงินทางด้านการเจ็บป่วยของตัวท่านเอง นะครับ แต่ว่าเรื่องการได้เงินได้ทองเนี่ยได้เยอะนะครับถือว่าได้เยอะนะฮะ ถ้าท่าน นะฮะบริหารการเงินดีนะครับ ก็ปัญหาต่างก็ไม่น่าจะมี ท่านต้องระวังทำตังหายนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่จะต้องเดินทางนะครับไปทางด้านโรงพยาบาลนะครับ ต้องระวังทำตังหายนะฮะ โดยสรุปนะครับชาวราศีสิงห์ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 นะครับ ตรงนี้นะครับขึ้น 2 ช่วงเลยเรื่องของโชคลาภนะฮะการเงินที่ดีนะฮะได้โชคลาภแบบลาภลอยต่างๆนะครับ นะขึ้นตั้งแต่วันที่ 16 นะครับถึง 31 เลยนะครับถือว่าเป็นดวงที่ ดีมากๆเลยนะครับเรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์นะครับและท่านใดนะครับที่คิดจะไปขอพรโชคลาภนะครับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแนะนำให้ท่านนะครับไหว้ขอพรกับ พระสังกัจจายและพระแม่ลักษมีนะครับท่านก็จะมีโชคลาภนะฮะ อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยนะครับขอให้ท่านโชคดีมีโชคลาภกันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ